วีระคาร์เซอร์วิส ฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับเฟืองท้ายหอนมาดูนะครับตอนนี้ถอดมาแล้ว ลูกปืนแตกตามดนะครับ ลูกปืนข้างบายสีนะครับ แตกตามดแล้ว หอนนะอันนี้ แตกตามดเลยนะครับ แตกค่อนข้างเยอะนะแตกเยอะ แตกตามดนะครับ ส่วนอันนี้ลูกปืน ด้วยหมูแตกเหมือนกันนะตามดเหมือนกัน นี่เลย นี่ครับ แตกตามดนะครับ จัดการเปลี่ยนนะครับชุดซ่อมนะครับลูกปืนเฟืองท้ายนะครับ แตกตามด หอนนะอย่างเงี้ยวิ่งยังไงก็หอนนะครับ โรคประจำตัวนะครับเป็นกันบ่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะ ฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับลูกปืนเฟืองท้ายหอนนะครับ ชุดซ่อมมีพร้อมนะไม่ต้องกลัวนะครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืน เดหมู นะครับปืนเดหมูจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เดหมูเล็กเดหมูใหญ่นะครับอันนี้ลูกปืนบายสี สองข้างนะครับ สองข้างเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส ฟอร์ด เอเวอเรสต์ครับ ลูกปืนเฟืองท้ายหอนนะฮะวันเดียวเสร็จเรารับได้เลยนะโทรศัพท์ 0809314252 ครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์และฟอร์ด เรนเจอร์นะครับ โรคประจำตัว